สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนแล้วก็ทุกๆแผนกด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในรูปแบบคลิปวิดีโออีกแล้วเนาะ เพราะว่าครูยังไม่ได้กลับวิไลนะครับ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ครูจะให้เรียนในรูปแบบคลิปวิดีโอแล้วแหละนะครับ ต่อไปก็น่าจะเรียนแบบออนไซต์ปกตินะครับ อ่าสำหรับบทเรียนนี้นะครับ เป็นบทเรียนที่สองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ชื่อหน่วยเรียนนะครับ <coughs> ชื่อหน่วยเรียนนะครับคืออ่าเรามาลองสะกดกันนะครับอ่าตัวแรก D A อ่า D A นี่คือภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพินอิน เราจะไม่ได้เรียกว่า D A ตัว D นี่ก็คือตัวเตอร์นะครับ เตอร์จะแทนด้วยตอเต่าเนาะ แล้วก็ตัว A นี่คือสระ R เนาะ แล้วบนหัวสระ R นี่มีเสียงที่สามนะครับ เราก็ไล่เสียงไป R R R อ่า เสียงที่สามคือ R อ่า เราลองมาสะกดพร้อมกัน อ่า ตัวแรกคือเตอ อา ตา อืม ตัวที่สองถัดมา อ่า มันมีจื้อเนาะ อ่า พยัญชนะคือจื้อ อืม จื้อแทนด้วยจอจานนะครับ แล้วก็ อ่า ตัว A กับตัว O ข้างหลังนี่คือ อ่า A คือตัวสระ R เนาะ O คือสระ O เนาะ อืม เป็นสระผสมรวมกันมันก็เป็น O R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  มันก็เป็นสระเอานะครับ อืม มันก็เลย อ่ะ แล้วมันเป็นมีเสียงนะครับ อ่า วรรณยุกต์เป็นเสียงที่หนึ่งนะครับ ก็ตายตัวเลยก็คือสระเอานะครับ วิธีสะกดก็คือจือเอาเจ้านะครับ อืม ต่อไปสุดท้ายนะครับ อ่า มีตัวพยัญชนะคือตัวเฮอเนาะ เฮอกับสระอูเสียงที่หนึ่งนะครับ ก็เฮออูฮูเลย อ่า สามตัวรวมกัน อ่านว่า ตาเจ้าฮูนะครับ ตาเจ้าฮู ตาเจ้าฮูแปลว่าการทักทายนะครับ บทเรียนนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการทักทายกันนะครับ อ่า ครูอยากฝากให้เด็กๆเนาะ อ่า เขียนไว้บนเขียน อ่า หน้านี้นะครับ เขียนหน่วยการเรียนรู้ แล้วก็คำว่าตาเจ้าหูการทักทายนี่ไว้บน อ่า หน้ากระดาษ บนหน้ากระดาษนะครับ เป็นหัวข้อหลัก เพราะว่าเราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วนะครับ อ่าคำศัพท์เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันดีกว่าครับคำศัพท์คำแรกอืมมีคำว่าอะไรนี่ มีตัวเนอเนาะเนอกับสระอะไรเนี่ยตัว ไอ นี่ ไอ คือสระอีเนาะเนออีอ่าแต่ว่ามันไม่ใช่อ่าวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งมันคือวรรณยุกต์เสียงที่สามเนาะเราก็ไล่เสียงไปนี่หนีหนีอืมสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเนอีหนีเนอีหนีนะครับอ่าตัวข้างหลังเฮอเนาะเฮอกับสระอะไรนะเมื่อกี้นี่เหมือนกับคำว่าตาเจ้าหูเลยก็คือสระอะไรอืมคือสระเอาเนาะสระผสมเนาะเป็นสระเอาอ่าเอาเสียงที่สามเอาเอาเอานะครับเฮอเอาเฮานะครับเฮอเอาเฮานะครับอ่าสองตัวเหมือนกันคือหนีกับเห่าแต่ว่าอ่าเด็กๆสังเกตนิดนึงนะครับวิธีการดูนะครับหลักการของพินอินนะครับถ้าตัวสองตัวพินอินสองตัวติดกันแล้วมีวรรณยุกต์เสียงที่สามเนี่ยตัวแบบชี้ลงมาเนี่ยบนข้างบนหัวนี่สองตัวเนี่ยเหมือนกันเป็นวรรณยุกต์เสียงที่สามนะครับย้ำว่าเสียงที่สามเหมือนกันตัวข้างหน้ามันจะสละสิทธิ์นะครับมันไม่ใช่ว่าสละสิทธิ์มันคือเหมือนกับว่าเสียสละเออจะผันตัวเองนะครับจากเสียงที่สามเป็นเสียงที่สองนะครับจากคำว่าหนีกับห่าวตัวข้างหน้าคำว่าหนีมันจะเปลี่ยนจากเสียงที่สามเป็นเสียงที่สองก็คืออ่าเราเลยลองไล่เสียงเป็นนี่หนีอ่ามันจะกลายเป็นหนีแทนเสียงมันจะเปลี่ยนเป็นหนีส่วนตัวข้างหลังจะยังเหมือนเดิมเป็นเสียงที่สามคือคำว่าเห่าอ่ารวมกันมันจะเป็นหนีเห่านะครับแต่ว่าถ้าอ่านแยกมันจะอ่านเป็นหนีกับเห่านะครับแต่ถ้ามันมารวมกันแล้ววรรณยุกต์เสียงที่สามรวมอ่าเหมือนกันแบบนี้ติดกันแบบนี้ตัวข้างหน้านะครับจะผันตัวเองนะครับจากวรรณยุกต์เสียงที่สามเป็นเสียงที่สองนะครับจากคำว่าหนีกลายเป็นหนีนะครับคำนี้เลยกลายเป็นคำว่าหนีเห่านะครับหนีเห่าหนีเห่าแปลว่าสวัสดีนะครับอ่าคำต่อไปเอ๊ะคำต่อไปอ่าคล้ายๆกันเลยแต่ว่า ใช้กันในคนละบริบทนะครับ คำนี้นะครับ คล้ายๆคำเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า มันอะไรห่าวอะไรห่าวนะ อ่า ตัวข้างหน้า เนอเนาะ เนอกับสระอะไรเนี่ย เนอกับสระอีเนาะ อีเสียงที่สอง นี่หนีหนีอ่ะ แล้วก็ตัวข้างหลังเป็นตัวเนอเหมือนกัน เนอแทนด้วยนอหนู อืม จากหนีก็กลายเป็นหนีนนะครับ หนีน อืม ข้างหลังคือห่าวเหมือนตัวเมื่อกี้ คำนี้เลยอ่านว่าหนินห่าว อืม หนินห่าว หนินห่าวเองก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ในคนละบริบท หนีห่าวก็คือใช้บริบทการทักทายทั่วไป แต่ว่าถ้าหนินห่าวคือการทักทายแบบให้เกียรติ แล้วก็เหมือนกับกล่าวทักทายคนที่มีความอาวุโสมากกว่าเรา เรียกง่ายๆคืออายุเยอะกว่าเรานั่นแหละครับ เวลาเรียกเหล่าซืออะไรเงี้ยก็หนินฮาว เวลาเรียกแบบคุณป้าอะไรเงี้ยก็หนินฮาวอะไรเงี้ยครับ หนินฮาวก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกันนะครับคำต่อไปคำนี้ลองสะกดดูมันมีตัวซื่อเนาะเป็นพยัญชนะ ส่วนสระเป็นสระ I เนาะ R E I E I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  เป็นสระ I I เสียงที่เท่าไหร่เอ่ย เสียงที่สี่เนาะอ่าเราลองลองไล่เสียงก่อน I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  อืม ซือ I 在อืมคำแรกเราได้แล้วซือ I 在คำต่อมาคำข้างหลังอ่าตัว G เนาะ G กับสระอะไรเนี่ย G กับสระ E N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  คือสระเอียนนะครับ เสียงที่หนึ่งเลย ก็เป็นสระเอียนเหมือนเดิม อ่า ก็เป็น G เอียน เจียนนะครับ อ่า เอ๊ะ ไม่ใช่สิไม่ อ่า ขออภัยนะครับเด็กๆ มันต้องไม่ใช่เสียงที่หนึ่งนะครับ มันต้องเป็นเสียงที่สี่เหมือนกันเลย มันต้องเป็นเหมือนกับ อ่า เสียงเหมือนกับตัวแรกเลย มันต้องปักลงนะครับ มันจะไม่ใช่แบบลากยาวแบบนี้ อ่า ครูขออภัยด้วยนะครับ มันต้องเป็น จีเอียน เจียนนะครับ อ่า ขออภัยด้วยนะครับ คำนี้นะครับ คือคำว่าจ้ายเจียนนะครับ จ้ายเจียน อืม เหมือนกับที่เราพูดในห้องเรียนเนาะ คือ อ่า 谢谢老师老师再见อืม 再见ก็แปลว่าลาก่อนนะครับ อืม ถ้าแบ่งตามตัวก็คือจ้ายก็คือแบบแปลว่าอีกครั้งนะครับ ส่วนเจียนก็คือพบกัน อืม จ้ายเจียนก็คือพบกันอีกครั้งประมาณนี้ก็คือลาก่อนนั่นเอง อ่าต่อไปคำนี้น่าจะใช้บ่อย อ่า มันคือตัวชีเนาะอืมพยัญชนะคือตัวชีกับสระเอเนาะ อ้าวแบตครูจะหมดละ อ่าตัวชีกับสระเอ นะครับ อ่าเป็นสระผสมเนาะเป็น e กับ e รวมกัน e เอเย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  เป็นสระเอ นะครับ อ่าแล้วมันเป็นเสียงที่สี่อ่าเราเราเราลองไล่เสียงก่อนเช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 อ่าเป็นเชเนาะ ซีเอเช นะอ่า ตัวตัวแรกกับตัวตัวที่สองอ่าเหมือนกันเลย เราก็อ่านเหมือนกันเลยก็คือเช่เช่นะครับเช่เช่ ไม่ใช่เชี่ยเชี่ยนะเด็กๆมันคือเช่เช่ อืม เช่เช่แปลว่าขอบคุณนะครับ อ่าต่อไปคำนี้ อ่าเวลาเล่นกับเพื่อนอาจจะได้ใช้บ่อยเนาะ คือคำว่า อ่า ตัวแรกสะกด คือตัวเตอร์เนาะกับสระอุยอุยเสียงที่สี่อุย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 อืมอุย เตออุยตุ้ยอ่าเตออุยตุ้ย ต่อมา เป็นตัวปัวเนาะปัวกับสระอูอูเสียงที่สี่อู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  ปัวอู้ปู้อ่าตุ้ยปู้อ่าตุ้ยปู้อะไร อ่าดูสิ ต่อไปชีเนาะตัวสุดท้ายชีกับสระอีอ่า สระอีเป็นเสียงที่สามอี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 นะครับชีอีฉีอ่า เอ้ยไม่ใช่สิ ชีอีฉีอ่าถูกแล้วนะครับ อ่าอ่านรวมกันเป็นตุ้ยปู้ฉีนะครับ คำนี้ตุ้ยปู้ฉี ตุ้ยปู้ฉีแปลว่าขอโทษนะครับ อ่า มันจะมามักมันจะมักมากับคำว่า没关系นะครับ没关系没关系จะแปลว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ก็คือให้อภัยนะครับ อ่า เรามาดูบทสนทนาระหว่าง เสี่ยวหวังกับเสี่ยวลี่ สองคนนี้นะครับไปเจอกันที่โรงเรียนเนาะ แล้วก็ มีการทักทายกัน นะครับ เสี่ยวหวังจะเป็นสี แดงๆนะครับในบทสนทนา ตัวหนังสือสีแดงๆแล้วก็เสี่ยวลี่จะเป็นตัวหนังสือสี ครูไม่แน่ใจว่าสีอะไรนี่ สีเขียวๆเนาะน่าจะเขียวๆเนาะอืม อ่า ก่อนอื่นนะครับ อ่า เสี่ยวหวังนะครับก็ พูดขึ้นก่อนนะครับว่าหนีห่ออ่า หนีห่อ หนีเห่าก็แปลว่าสวัสดีนะครับ อืม ต่อมาเสี่ยวลี่ก็เลยตอบว่าหนีเห่าหนีเห่าอืม ก็แปลว่าสวัสดีอ่ะเหมือนกันก็คือคนหนึ่งสวัสดีมาเอออีกคนหนึ่งก็สวัสดีกลับอ่ะเสี่ยวหวังเลยถามหนีเห่ามะหนีเห่ามะอ่าหนีเห่ามะจะแปลว่าคุณสบายดีไหมหนีเห่าเฉยๆแปลว่าสวัสดีใช่ไหมสวัสดีอ่าแต่ว่าถ้าเติมมะเข้าไปข้างหลังหนีเห่ามะจะแปลว่าคุณสบายดีไหมอืมอ่าเสี่ยวลี่เลยบอกว่า我很好你呢อืม我很好ก็แปลว่าเออฉันสบายดี你呢แปลว่าคุณล่ะอ่ะคุณล่ะฉันสบายดีแล้วคุณล่ะประมาณนี้นะครับอ่าเสี่ยวหวังก็เลยตอบว่า我也很好也นะครับก็แปลว่าก็ด้วยอืมฉันก็สบายเหมือนกันอะไรประมาณนี้ฉันก็สบายด้วยเหมือนกันประมาณนี้นะครับต่อไปเสี่ยวลี่ก็เลยบอกว่า好好อืม好แปลว่าโอเคนะครับดีหรือโอเคก็ได้โอเค再见ลาก่อนนะครับเสี่ยวหวังก็เลยตอบกลับว่า再见อืมลาก่อนเหมือนกันนะครับอืมอ่าทีนี้ครูจะให้เด็กๆลองอ่านตามเราซื้อสักรอบนะครับเพื่อความคล่องเนาะทำให้เราได้จดจำไปด้วยอ่าคำแรกเสี่ยวอังบอกว่าหนีเห่าสวัสดีเสี่ยวลี่บอกว่าหนีเห่าสวัสดีเสี่ยวหวังถามว่าหนีเห่ามะคุณสบายดีไหมเสี่ยวลี่ตอบว่า我很好你呢ฉันสบายดีคุณล่ะเสี่ยวหวังตอบกลับว่า我也很好ฉันก็สบายดี เสี่ยวลี่เลยบอกว่า好再见โอเค ลาก่อน เสี่ยวหวังเลยตอบกลับว่า再见ลาก่อนนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เนาะบทสนทนาระหว่างเสี่ยวหวังกับเสี่ยวลี่นะครับ ก็ความหมายคร่าวๆครูก็ได้บอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ทำแบบฝึกหัดในท้ายบทด้วยนะครับ อ่าต่อมาเรามาเรียนรู้คำศัพท์กัน อ่าด้านซ้ายมือเนาะจะเป็นตัวอักษรจีนแล้วก็พินอินนะครับ ส่วนด้านขวามือจะเป็น คำแปลภาษาไทย ตัวแรกนะครับหนีห่อสวัสดีหนีห่อสวัสดี ตัวที่สองหนินห่อ สวัสดีหนินห่อสวัสดี มา ไหม มา ไหม เน ล่ะ เน ล่ะ 再见ลาก่อน 再见ลาก่อน对不起ขอโทษ对不起ขอโทษ没关系ไม่เป็นไร没关系ไม่เป็นไร谢谢ขอบคุณ谢谢ขอบคุณ我ฉันหรือผม我ฉันหรือผม สุดท้ายนะครับ你คุณหรือเธอ你คุณหรือเธอ อ่าประมาณนี้ อ่าเดี๋ยว นะครับครูจะฝากงานไว้สักนิดหน่อยนะครับคือ อ่าในหน้าคำศัพท์เพิ่มเติม มีคำศัพท์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าสิบคำพอดี คำศัพท์สิบคำนี้ เดี๋ยวครูจะให้ไปคัดเนาะ น่าจะฝึกเริ่มฝึกคัดได้แล้วแหละนะครับ เริ่มคัดบ่อยๆ ก็จะน่าจะเริ่มคล่องแล้วนะครับ ครูก็จะให้ไปคัดเหมือนเดิม หนึ่งคำคัดสี่จบเหมือนเดิม คัดทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ก็คือเขียนตัวจีน อ่าหนีห่าว อ่าพินอินหนีห่าว แล้วก็เขียนคำแปลภาษาไทย สวัสดี อันนี้คือหนึ่งจบ เขียนแบบนี้ซ้ำกันสี่ครั้งนะครับ อันนี้คือจะถือว่าจบหนึ่งคำ ก็คือต้องเขียนให้จบทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็มีทั้งหมดสิบคำศัพท์ จดทั้งหมดสี่จบก็คูณสี่ก็ประมาณสี่สิบเนาะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ให้จดลงในสมุดให้เรียบร้อย พร้อมทั้งเขียนให้ถูกต้องและสวยงามนะครับเด็กๆ อ่า แล้วก็มีการบ้านนิดหน่อยนะครับ ก็คือครูนะครับจะให้เด็กๆ อ่า ตอบคำถามเนาะ เขียน เขียนลงในสมุดแล้วก็ตอบคำถามทั้งหมดหกข้อ แต่ว่าข้อหนึ่งนี่ครูเฉลยมาให้แล้วนะครับ ว่าแต่ละข้อนี้มีความหมายภาษาไทยนี้คืออะไรบ้างนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือคำว่าหนีห่าวนะครับ ก็แปลว่าสวัสดีที่ครูทำตัวสีแดงไว้นะครับ ข้อที่สองหนีห่าวมะแปลว่าอะไร ข้อที่สามวอเขินห่าวหนีเนอะแปลว่าอะไรอ่ะอืมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เอ๊ะ มันซ้ำนี่ ข้อสามกับข้อสี่ซ้ำ งั้นข้อสี่ตัดออก ทำทั้งหมดห้าข้อก็พอนะครับเด็กๆ คือข้อที่หนึ่ง你好สอง你好吗สาม我很好你呢แล้วก็ข้ามมาข้อที่ห้า ล่นข้อที่ห้าไปเป็นข้อที่สี่ก็คือ我也很好แล้วก็ข้อที่หกเป็นใจเจี้ยนนะครับ ให้เขียนอักษรจีนพินอิน แล้วก็สุดท้ายนะครับ หาความหมายคำแปลภาษาไทยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเยอะแล้วเนาะ บทสนทนาเสี่ยวหวังกับเสี่ยวลี่ก็หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามในไลน์กลุ่มได้นะครับ ครูอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า อยู่ อยู่ในช่วงเวลาราชการนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกในการตอบแชทเท่าไหร่ อาจจะจำเป็นต้องฝากงานเด็กๆไว้ แล้วก็ฝากงาน เอ้ย ฝากคุณครูนะครับ ท่านอื่นมาเช็คชื่อ แล้วก็ดูแลพวกเรานะครับ ในห้องเรียน เมื่อพวกเราใช้ห้องเรียนเสร็จแล้วก็ฝากปิดไฟปิดแอร์ เออไม่มีแอร์นี่ ฝากปิดไฟปิดพัดลม ปิดหน้าต่าง ปิดประตูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขยะก็เก็บไปให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ โชคดีกับการเรียนภาษาจีนนะครับ ก็หวังว่าเด็กๆนะครับ จะเรียนภาษาจีนอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ว่าครูคนไหนสอนก็ไม่ต่างกันนะครับ หวังว่าเด็กๆจะสนุกสนานกับการเรียนนะครับ จะไม่เครียดแล้วก็จะให้ความสนใจกับภาษาจีนนะครับอ่าก็ประมาณนี้เนาะ งั้นวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ อ่าบ๊ายบาย 再见อืม 再见แปลว่าลาก่อนเนาะ 再见。